ในหลวงรัชกาลที่สี่ท่านทรงคำนวณสุริยุปราคาได้ ท่านคำนวณว่าจะมีสุริยุปราคาเต็มดวงที่ตำบลว่ากอ
อืม
การเสด็จทอดพระเนตรสุริยุปราคาที่ตำบลว่ากอนั้นนะโปรดให้เชิญแขกบ้านแขกเมืองมาด้วย
อ๋อ
นักวิทยาศาสตร์มาจากหลายประเทศ เป็นการประกาศศักดาให้โลกรู้ว่าจริงๆแล้วพระมหากษัตริย์ของโลกตะวันออกที่ถูกมองว่าหูป่าตาเถื่อนนั้น
อืมอืม
แท้จริงแล้ววิไลยิ่งกว่าปราชญ์ชาวตะวันตกซะอีก หลังจากทอดพระเนตรเสร็จเนี่ยไอ้พระโรคเนี่ยมันก็เริ่มก่อขึ้น พระองค์ทรงปรารภขึ้นว่าไอ้การประชวรครั้งเนี่ยเห็นจะเป็นที่สุดแห่งพระชนมายุแล้วนะ
อ่า
อืมการต่อไปเบื้องหน้าสำหรับผู้ที่จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยตอนเราเป็นพระเจ้าแผ่นดินท่านทั้งหลายก็เลือกเรา
ครับ
บัดนี้เราขอเวนคืนราชสมบัติว่าให้ท่านไปเลือกเอา สุดแท้แต่จะรักษาบ้านเมืองเอาไว้
อย่าพลาดชมรายการ LueCovery วันเสาร์ที่ สิบเก้า และอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบนาฬิกาทาง Top News